ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนวะพี่
ไปชาบูเมื่อกี้เห็นมีหลายคน
โอมันโอมาเตะซันโด
โอมาเตะซันโดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหน ตอนนี้มามาช้อปปิ้งอยู่นะจ๊ะ
โอโมเตะอยู่ตรงไหนวะ
นี่อยู่ที่นี่
สวัสดีฮะ
เลย ก็
ก็พี่ซีครับ
อันนั้นไปใช่ไหม
โอมาเตะซันโดตอนนี้
โอ มาเตะ
โอมาเตะ
โอโม
คุณได้อะไรบ้างครับพี่อ่าคุณพี่จิมมี่ นี่ได้โอ้โห
ผมได้เอ่อ
ได้อะไรครับ
กระเป๋าครับ
กระเป๋าแล้วครับ
กระเป๋าเนี่ย
โห
กระเป๋าอันเนี้ยคือเข้าไปขอกล่องเขาเอาไปใส่ของ
เหรอ
เฉยๆไม่เสียเลยเขาค่อยไปขอกล่องเขาเฉย
เสียหายหลายแสนไหมเนี่ย โอ้ยคุณก็ว่าไปคุณก็ว่าไป
ๆขอกล่องเขาเฉยๆ
ใช้ตังค์อะไรนะเดี๋ยวตังค์มันบูดนะ
น้องชาย ฮะ
เดี๋ยวตังค์มันบูดนะ
ไม่จะบอกว่าทริปทริปทริปเราสองคนเนี่ย
เออ
มัน schedule มันแน่นมาก
เออ
ถูกป่ะ
อ๋อใช่ก็ต้องมีเวลาก็ต้องใช้ตังค์ให้
มีเวลาคือเนี่ยเพิ่งจะมีเวลามา
ทั้งหมด
จะบอกว่าไม่คือดูดูในดูในแท็ก
เออ
เนี่ยสิดูในแท็กนะครับดูในแท็กบอกทุกคนทุกคนบอกว่าเราคู่เราไม่ค่อยมีเวลาแบบ
เออใช่
moment เลย
อ่ะเดินด้วยค่ะเดินด้วยค่ะ
เจมโฟหายไปไหนจิมมี่ซีจิมมี่ซีหายไปไหน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดินเดินด้วยค่ะ
ใครอ่ะ
หนูใจเย็นลูก
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกูกูก็
โปรโมท
ไม่
เพลงให้พี่เจเจเหรอ
ไม่ผมชอบเพลงนี้ไง
อุ้ยแอบหลอกว่าปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกว่าผมร้องเพลงเฉย
ไปไปเจไม่ไปด้วยเหรอ
ๆเอ๊ะตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ไม่สบายนะเพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลย
ไปทางเขาตรงนี้แหละ
มึงเลือกมึงช่วยเลือกร้านหน่อยหิวพี่ภูวินบอก เดี๋ยว
เพราะภูวินไลน์ไปไม่มีใครตอบ
ไม่ผมตอบแล้วไง ขึ้นรถอีก <coughs> โอ้โหนั่งรอบนรถดีกว่า เฮ้ยอ่าแกร้องเพลงมีความหมายปะคืออะไรวะ
อยากกินแถวนี้หรืออยากกินแถวโรงแรม
อยากกิน
จะไม่ได้สามารถอยู่รอจน
แถวโรงแรม
แถวโรงแรมก็ได้ครับจะได้กลับง่าย
จะได้กลับง่ายๆจะได้โทรบอกอ้นช่างแต่งหน้าอีกแก๊งหนึ่งเขาจะได้มากินด้วย
ได้
ๆ ครับ
พี่อ้นอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะครับ
ชิบูย่านี่แหละ
อยู่ที่ไหนวะอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ อากาศหนาวมากเลยนะครับ ประมาณ สิบแปด องศา ยี่สิบ องศานี่แหละ
ได้ครับไปไหนมาลอง
กำลังจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
渋谷行かないかも高校生にしようかなと
โยวันนี้ผมได้เรียนศัพท์ญี่ปุ่นหลายคำเลยนะ
今あの誰か
วันนี้ได้
どこかにいるかみんな確認してるバラバラにしてたすみません
ฮะนี่อยู่กับพี่สิงห์
แล้วเราไม่ช็อปมั้งอะ
อะไรครับ
เราไม่ช็อปมั้งอะ
ไม่มีตังค์ครับพี่ รอคนมาเปย์อยู่ ใครสนใจก็มาเปย์ได้นะครับผม
โอ้
ต้องรอให้คนอื่น
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
พี่จิมเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าพี่จิมมี่เป็นคนน่ารักมากเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เขาถ่ายไอ้รูปล่าสุดที่เขาอ่าที่ที่ผมลงก็คือเขาแต่งให้หมดเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาแต่งเขานั่งกบสิวผมอยู่
ผมผมมีความสุขที่ได้แต่งรูปให้น้องๆทุกคนครับ
เอาเหรอ
แล้วโหผมอิจฉาหน้าเขามากเลย หน้าสดนะพี่จิมมี่หน้าสดไปแต่งหน้านะโหคือแบบสิวไม่มีสักเม็ดเลยอะ
มีนิดหน่อย
แล้วเขาก็บอกผมว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออกูแต่งรูปมึงสนุกดีว่ะ กูแต่งรูปตัวเองอะหน้าไม่มีสิวสักเม็ด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แต่ไม่ใช่แต่ว่าแบบมันมันมันดีแล้วพี่
ดีแล้วน้องมีสิวพี่จะได้ไม่ตกงาน
<laughs> อ๋อเออชื่อพี่เป็นหมอปะ
ใช่สิวทำให้พี่มีงาน
อ๋อเออใช่ว่ะ
ขอบคุณสิวที่ผุดขึ้นมา
ขอบคุณสิวที่ทำให้พี่หมอมี
อ๋อ
จิมมี่น่ารัก นี่
ฮัลโหลภูวิน
ฮัลโหลเอาวิน
ทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารัก
อ๋อ ภูวินอยู่โรงแรม
เอาผู้วิน
ดูไลฟ์อยู่เนี่ย
เอาเหรอ
บอกไปเจอกันที่ไหน
โอ้ไอ้ภูวินโทรมา
เออภูวินโทรมา
ไอ้ภูวินโทรมาไอ้ภูวินโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงร้านแล้วบอก
เดี๋ยวถึงร้านแล้วบอกเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
ภูวินโทษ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  โทษใจเย็นเออพวกพี่เพิ่งทำงานเสร็จ
ใจเย็นดิเฮ้ย
คือพี่เพิ่งทำงานเสร็จครับ
อ๋อ
เออ
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบไปไหนแล้วพี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบโทรบอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโอเคโอเค
ใครมาดูบ้างนี่
ได้จ้า
ได้
เอาเหรอ
ไปละ เดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบโทรบอก
ไปกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ได้จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย ว่างไลฟ์ เอ็น วี